วันก่อนเพิ่งมีภาพถ่ายและรายละเอียดบางส่วนของ All-New Toyota Hiace หรือ Commuter รถตู้ยอดนิยมเจเนอเรชั่นใหม่ รุ่นปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ หลุดออกมาตามสื่อต่างๆของประเทศญี่ปุ่น ล่าสุดก็มีภาพถ่ายชุดใหญ่ ขณะที่ Toyota เตรียมส่งมอบรถให้กับตัวแทนจำหน่าย ทั้งในขณะที่รอการขนส่ง และในระหว่างการขนส่ง ที่แสดงเห็นภาพรอบคันของรถตู้รุ่นนี้อย่างชัดเจน Toyota Hiace โฉมใหม่จะมีทั้งหมด สิบสาม ที่นั่ง โดยแต่ละที่นั่งจะมาพร้อมพนักพิงศีรษะ และเข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุด แดชบอร์ดเป็นแบบลอยตัว มาพร้อมช่องปรับอากาศแบบสี่เหลี่ยม ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกรวมไว้บริเวณกึ่งกลางของคอนโซลหน้า โดย Hiace โฉมใหม่จะมีทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ส่วนกระจกมองข้างจะเป็นแบบ สอง ชิ้น ในเรื่องของมิติตัวถัง Toyota Hiace โฉมใหม่จะมีขนาดที่ยาวกว่าเดิม แต่ความยาวของห้องโดยสารภายในกลับลดลง จากการที่มีการย้ายเครื่องยนต์มาไว้ด้านหน้า สำหรับความสูงก็ลดลง สิบห้า มิลลิเมตร สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของ Toyota Hiace โฉมใหม่ คาดว่าจะมีการปล่อยออกมาเร็วๆนี้พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ